สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟกันเลยนะครับเซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟดิ เล่น Free Running ก็คือกิจกรรมของเซิร์ฟนะฮะเดี๋ยวอยากให้แอดมินสร้างแบบนี้นะครับ คือแบบนั้นมันยากเกินไปนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ย ทำแบบนี้คล้ายๆแบบนี้หรือตรงนี้ยาวๆกว่านี้ก็ได้นะ นี่มาอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้เอายากๆกว่านี้ก็ได้นะฮะ แต่อยากให้มันเป็นออกมาคล้ายๆแบบนี้ มันจะสนุกกว่านะอุ้ย โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำน้ำตรงนี้ก็คือที่ให้วิ่งหาน้ำนะที่จุดต้องดูที่ตา อุ้ยโอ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 ้ยไม่ลง
ฝึกสายตาใช่ไหมครับ
ใช่ตรงนี้ฝึกสายตามาตรงนี้ก็คือฝึกสมอง คุณจะเอาไหนฮะ ทำมาเป็นเนี้ย คุณเอานี้วางแบบนี้แล้วมันจะได้อันนี้มาหรือว่าคุณจะเอาอันนี้วางแล้วได้อันนี้มา อันไหนถูกคุณก็ไปทางนั้นฮะ ถ้าคุณคิดว่าทางนี้ถูกคุณก็ไปกลับไม่ได้นะฮะตรงนี้เราไม่ให้วางตรงนี้ก็กลับไม่ได้ครับ ไปเลยนะฮะ มาถึงตรงนี้ก็ทำกำแพงไว้ด้วยแล้วกันตรงนี้ ครับนี่ทำไง ก็ดูเอานะฮะตรงนี้มีช่องก็อันนี้สมมติว่าคุณเลือกอันนี้ไปได้ เนี่ย ทำยาวๆกว่านี้ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ย จากนั้นเราขึ้นมา ทำยากกว่าของผมก็ได้แต่อยากโอ้ยอยากให้มันมีคำไทยนะ ตรงนี้ถ้าตกแพ้เริ่มใหม่อย่างเงี้ย ก็ทำสูงๆไว้ละกัน ตกก็คือเริ่มใหม่นะ อุ้ย เนี่ยทำแบบนี้แหละวันนี้บอกแค่นี้แหละสวัสดีครับ